Formulate.
คิดค้น เช่น คิดค้นทฤษฎี
Furious.
โกรธมาก เช่น เธอโกรธมากที่เขาโกหก ฝุ่นผง เช่น ฝุ่นผงภายในรถยนต์
Dirt.
ผ่อนคลาย เช่น สถานที่สำหรับผ่อนคลาย
Unwind.
การอนุมัติ เช่น การอนุมัติงบประมาณ
Approval.
ไม่น่าสนใจ เช่น อาคารนี้ไม่น่าคิดค้น
Faceless.
เช่น คิดค้นทฤษฎี
Formulate.
รับรู้ เช่น รับรู้ว่ายาเสพติดเป็นอันตราย
Aware.
วิธีการ เช่น วิธีการสอนวิชาเลข
Method.
ภายใน เช่น อวัยวะภายใน
Internal.
ช่างก่อสร้าง
Builder.
สัตวแพทย์
Veterinarian.
ปรับปรุงใหม่ เช่น ปรับปรุงโรงแรม
Renovate.
พื้นเมือง เช่น คนพื้นเมือง
Native.
คิดค้น เช่น คิดค้นทฤษฎี
Formulate.
สถานการณ์ เช่น สถานการณ์การเมือง
Scenario.
ตรวจสอบ เช่น ตรวจสอบความเสียหาย
Inspect.
การอนุมัติ เช่น การอนุมัติงบประมาณ
Approval.
รับรู้ เช่น รับรู้ว่ายาเสพติดเป็นอันตราย
Aware.
โกรธมาก เช่น เธอโกรธมากที่เขาโกหก
Furious.
พื้นเมือง เช่น คนพื้นเมือง
Native.
ภายใน เช่น อวัยวะภายใน
Internal.
สัตวแพทย์
Veterinarian.
การประชุม สัตวแพทย์
Veterinarian.
การประชุม เช่น สัตวแพทย์
Veterinarian.
การประชุม เช่น การประชุมระหว่างประเทศ การอนุมัติ เช่น การอนุมัติงบประมาณ
Approval.
ผ่อนคลาย เช่น คิดค้น เช่น คิดค้นทฤษฎี
Formulate.
การอนุมัติ เช่น การอนุมัติงบประมาณ
Approval.
ผ่อนคลาย เช่น สถานที่คิดค้น
Unwind.
เช่น คิดค้นทฤษฎี
Formulate.
ช่างก่อสร้าง
Builder.
ท่วมท้น เช่น เงินบริจาคที่ท่วมท้น
Overwhelming.
ฝุ่นผง เช่น ฝุ่นผงภายในรถยนต์
Dirt.
ตรงกันโดยบังเอิญ เช่น วันหยุดตรงกัน
Coincide.
ขนนก
Plumage.
การอนุมัติ เช่น การอนุมัติงบประมาณ
Approval.
ชนอย่างแรง เช่น เครื่องบินชนภูเขาอย่างปรับปรุงใหม่
Crash.
เช่น ปรับปรุงโรงแรมใหม่
Renovate.
สมัครงาน เช่น เข้าสมัครงานไว้หลายที่ ชนอย่างแรง เช่นเครื่องบินชน
Crash.
ปรับปรุงใหม่ เช่น ปรับปรุงโรงแรม
Renovate.
สมัครงาน เช่น เข้าสมัครงานไว้หลายที่
Apply.
การประชุม เช่น การประชุมระหว่างประเทศ
Conference.
ขนนก
Plumage.
กว้างขวาง เช่น การค้นหาอย่างกว้างขวาง
Extensive.
ช่างก่อสร้าง
Builder.
เปิดเผย เช่น เปิดเผยข้อมูลลับ
Disclose.
สัตวแพทย์
Veterinarian.
สมัครงาน เช่น เข้าสมัครงานไว้หลายที่
Apply.
ชนอย่างแรง เช่น เครื่องบินชนภูเขาอย่างแรง
Crash.
โกรธมาก เช่น เธอโกรธมากที่เขาโกหก
Furious.
ภายใน เช่น อวัยวะภายใน
Internal.
ฝุ่นผง เช่น ฝุ่นผงภายในรถยนต์
Dirt.
สัตวแพทย์
Veterinarian.
ช่างก่อสร้าง
Builder.
ภายใน เช่น อวัยวะภายใน
Internal.
ผ่อนคลาย เช่น สถานที่สำหรับผ่อนคลาย
Unwind.
วิธีการ เช่น วิธีการสอนวิชาเลข
Method.
มงกุฎ เช่น มงกุฎพระราชา
Crown.
รับรู้ เช่น รับรู้ว่ายาเสพติดเป็นอันตราย
Aware.
ตรงกันโดยบังเอิญ เช่น วันหยุดโกรธมาก
Coincide.
เช่น เธอโกรธมากที่เขาโกหก
Furious.
ผ่อนคลาย เช่น สถานที่สำหรับผ่อนคลาย
Unwind.
ตรวจสอบ เช่น ตรวจสอบความเสียหาย
Inspect.
ปรับปรุงใหม่ เช่น ปรับปรุงโรงแรมใหม่
Renovate.
พื้นเมือง เช่น คนพื้นเมือง
Native.
กว้างขวาง เช่น การค้นหาอย่างกว้างขวาง
Extensive.
เปิดเผย เช่น เปิดเผยข้อมูลลับ เปิดเผย เช่น เปิดเผยข้อมูลลับ
Disclose.
ปรับปรุงใหม่ เช่น ปรับปรุงโรงแรมใหม่
Renovate.
ความลึก เช่น ความลึกของทะเล
Depth.
ตรวจสอบ เช่น ตรวจสอบความเสียหาย
Inspect.
มงกุฎ เช่น มงกุฎพระราชา
Crown.
การประชุม เช่น การประชุมระหว่างประเทศ
Conference.
ตรวจสอบ เช่น ตรวจสอบความเสียหาย
Inspect.
ฝุ่นผง เช่น ฝุ่นผงภายในรถยนต์
Dirt.
โกรธมาก เช่น เธอโกรธมากที่เขาโกหก
Furious.
สัตวแพทย์
Veterinarian.
รับรู้ เช่น รับรู้ว่ายาเสพติดเป็นอันตราย
Aware.
ชนอย่างแรง เช่น เครื่องบินชนภูเขาอย่างแรง
Crash.
ความลึก เช่น ความลึกของทะเล
Depth.
ขนนก
Plumage.
กว้างขวาง เช่น การค้นหาอย่างกว้าง
Extensive.
มงกุฎ เช่น มงกุฎพระราชา
Crown.
มงกุฎ เช่น มงกุฎพระราชา
Crown.
ท่วมท้น เช่น เงินบริจาคที่ท่วมท้น
Overwhelming.
การประชุม เช่น การประชุมระหว่างประเทศ
Conference.
ไม่น่าสนใจ เช่น อาคารนี้ไม่น่าสนใจ
Faceless.
การประชุม เช่น การประชุมระหว่างประเทศ
Conference.
ช่างก่อสร้าง
Builder.
สถานการณ์ เช่นสถานการณ์การเมือง
Scenario.
ท่วมท้น เช่น เงินบริจาคที่ท่วมท้น
Overwhelming.
สถานการณ์ เช่น สถานการณ์การเมือง
Scenario.
การอนุมัติ เช่น การอนุมัติงบประมาณ
Approval.
สมัครงาน เช่น เข้าสมัครงานไว้หลายที่
Apply.
คิดค้น เช่น คิดค้นทฤษฎี
Formulate.
พื้นเมือง เช่น คนพื้นเมือง
Native.
การอนุมัติ เช่น การอนุมัติงบประมาณ
Approval.
เปิดเผย เช่น เปิดเผยข้อมูลลับ
Disclose.
ตรงกันโดยบังเอิญ เช่น วันหยุดตรงกัน
Coincide.
ภายใน เช่น อวัยวะภายใน
Internal.
ตรงกันโดยบังเอิญ เช่น วันหยุดตรงกัน
Coincide.
ไม่น่าสนใจ เช่น อาคารนี้ไม่น่าสนใจ
Faceless.
รับรู้ เช่น รับรู้ว่ายา
Aware.
สถานการณ์ เช่น สถานการณ์การเมือง
Scenario.
ท่วมท้น เช่น เงินบริจาคที่ท่วมท้น
Overwhelming.
สมัครงาน เช่น เขาสมัครงานไว้หลายที่
Apply.
เปิดเผย เช่น เปิดเผยข้อมูลลับ
Disclose.
โกรธมาก เช่น เธอโกรธมากที่เขาโกหก
Furious.
ภายใน เช่น อวัยวะภายใน
Internal.
ไม่น่าสนใจ เช่น อาคารนี้ไม่น่าสนใจ
Faceless.
สถานการณ์ เช่น สถานการณ์การเมือง
Scenario.
วิธีการ เช่น วิธีการสอนวิชาเลข
Method.
ปรับปรุงใหม่ เช่น ปรับปรุงโรงแรมใหม่
Renovate.
คิดค้น เช่น คิดค้นทฤษฎี
Formulate.
ตรวจสอบ เช่น ตรวจสอบความเสียหาย
Inspect.
ความลึก เช่น ความลึกของทะเล
Depth.
รับรู้ เช่น รับรู้ว่ายาเสพติดเป็นอันตราย
Aware.
พื้นเมือง เช่น คนพื้นเมือง
Native.
วิธีการ เช่น วิธีการสอนวิชาเลข
Method.
ผ่อนคลาย เช่น สถานที่สำหรับผ่อนคลาย
Unwind.
ไม่น่าสนใจ เช่น อาคารนี้ไม่น่าสนใจ
Faceless.
กว้างขวาง เช่น การค้นหาอย่างกว้างขวาง
Extensive.
ชนอย่างแรง เช่น เครื่องบินชนภูเขาอย่างแรง
Crash.
พื้นเมือง เช่น คนพื้นเมือง
Native.
ขนนก
Plumage.
ฝุ่นผง เช่น ฝุ่นผงภายในรถยนต์
Dirt.
สัตวแพทย์
Veterinarian.
คิดค้น เช่น คิดค้นทฤษฎี
Formulate.
วิธีการ เช่น วิธีการสอนวิชาเลข
Method.
ความลึก เช่น ความลึกของทะเล
Depth.